เหี่ยใหญ่ โอ้ยพี่น้องมาหอดกับฝนตกพอดียังว่าโอ้ยจะเป็นฟุกมื้อนี้ครับฝนบ่แห้งดอกครับ
ตั้งมองทุกใหม่ทุกใหม่ทุกไม่ได้ข้างหลังหุ่น ยามได้ของใต้ไปเกาะ
อืม อ่าได้ถึงสองเอา เอออึ่งเผาโอ้ไข่เต็มท้องเลย เสร็จแล้วเบิดแล้วบ่โอ้พี่พี่คู่หนึงไป อ่าสิบเอ็ด อึ่งเผา
เลือกเอาอึ่งนั้นออกง่ายกว่า
มาก็ยางไปต้องฝนรถไฟ
สวัสดีครับผมพบพอกับเบาฮิปปี้อีกคือเก่ามื้อนี้หลงป่าขึ้นมาภูมาผา ฝนตกมื้อเช้านี่ ยังว่าขึ้นมาเบิงเบิงมันเป็นตามีอึ่งให้จับบ่ แรงด้นคักปีนี่
ก็หอก ก็หอกอยู่ไส
เอา
ทางไหน
ช่วงนี้ก็ยังเว้นอยู่เนาะพี่น้อง รอเวลา
ไปกันจะเข้า
พุ่นค่ำๆพุ่นละจักสิมีบ่มีดอกน้ำก็มีน้อยเดียวนึง
ไปเบิ่งจะเข้าวะ ย่างกระสุนแล้วยิง
ขึ้นมาเบิงน้ำเทิงภูพี่น้องเมื่อเช้านี้แนมมาว่าฝนมันตกเทิงภู เลยขึ้นมาเบิง น้ำ บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับมองว่าสิมาจับอึ่งมื้อแลง ตอนนี้ขึ้นมาฮอดแล้วก็ต้องรอเบิงเนาะ น้ำมันมีซ้ำนี่อึ่งมันสิออกมาบ่นี่
น้ำเต้าน้ำเต้า หัวจนนี่ เป็นน้ำไม่หรอก หัวเต็มเลยบอกหน่อยๆ
ตอนนี้ยังเว้นอยู่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิ รอทาอยู่นี่แหละ ทาเบิง อ่ะมองนี้พอมีน้ำแน่อยู่พี่น้องเลย
ห้าบักเดือยสุกเว้ยล่ะ
ช่วงทาจับอึ่งมื้อแลงก็ จับแหย่ซะก่อน
บักเดือยสุกแถวขี่รถลงมานี่ล่ะ
โอ้อาปาก <laughs> ระบบกัดดิเอาลองเบิ่งกัดบ่
นี่ก็หูเก่าตลอดละกู มันไปอยู่ไส
<laughs> คือหยาน
สองว่าบ่บุนี่
ย่างกระสุนสิดึกมึง ผมเงาะหนามันเบิ่ง
เอาทีมงานก็คือเก่าละ
ไปเบิ่งก็ เดี๋ยวมัน
มันยังรักเบิดมาซองหน้าเฮ็ดพะวอเว้ยเจียก
จ้าร้อยหัวหน้าบุญเพ่ง
อยู่ใกล้ๆจนดื้อสิดึกมีดใส่
พี่เป่าห่อนแห้งจนบ่นุ่งเสือโก้ก็ห่อนบ่นี่โก้ซีแค่ก็ห่อนคัก
นั่งอยู่ในขอนสาบลาบยังมาซองหน้าเบิ่งคนอยู่
ห่อนจนหัวงอกเบิด
เล่งอีหยังใส่
โอ้ยพี่น้องมาหอดกับฝนตกพอดียังว่าโอ้ยจะเป็นฟุกมื้อนี้ครับฝนบ่แห้งดอกครับ
เก็บเห็ดพอเด้อ เขามาเก็บเห็ดพอนี่
ครับ
ออกขาวเป็นเดินเป็นเดินนี่นี่
จนได้ เขามาลีอยู่ในถ้ำ
ว่าจะจับ
ฝนบ่แห้งพี่น้อง
มันแรงคือห้องใช้ละ นี่ไปนี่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 
โอ้ฝนพี่น้องเอ้ย
ทางไอ้เติด ทางมองทุกใหม่ทุกใหม่ทุกไม่ได้ข้างหลังหุ่น ก็กี่ปีแล้วเรา
โอ้ทีมงานหลบฝน
งานใช้ของใต้ไปตอก
พอได้หลบฝนพี่น้องเอ้ย เอาออกจากถ้ำแล้วประมาณนี้
แล้วนี่ศิลปินนี่ ถึงลูกสูงหันเนี่ยมันเลย อยากจะมันขาดกันได้
อ่ะฝนก็เศร้าเลยพี่น้องเอ้ยบานนี่ เพิ่งพี่เป่านั่งคำข้างเบิดอะไรตายอยากอยู่พุ่นมีอึงบ่น้อมีอึงบ่น้ออยู่ อ่า ลิงใหญ่กำลังสิขึ้นกกใหม่พี่น้องนั่งตั้งหิงโตดโปดอยู่พุ่น โอ้ฝนตกอยู่ท้องบ้าน อยู่ทั้งผู้เศร้าแล้วพี่น้องฝนน้ำก็บ่มีดอกตกข้าวเดียวของหันก็ได้ หาโมงกลัวละหิวข้าวพี่น้อง กินข้าวกัน
ต้องพี่น้องอยู่ไสเนาะ
มันก็เสร็จหาพี่น้องกันเด็กนี่พี่น้องมา
อืมไม่แต่พี่น้องที่นั่งอยู่นี่นะ
เดี๋ยวรอบ
ได้ยังกินเนาะมื้อนี้ ขึ้นมาจับอึ่งนะพี่น้องนะกินข้าวกับปลาแดก สมผัก
อืม
พริกกับพริกแห้งเออ ผักกับผักบ่ได้ต้มอ่ะ
ตอนเช้าเนี่ยพี่น้องรถกิน
แซ่บบ่โกะ
อืม
บ่แซ่บบ่
นี่กินไม้หน้าสามหน่อย
จำปลาแดกกัน
เพจลาวเฮ็ดไปเรื่อยๆยังมีคนเบิ่ง
ฮะคำละครับจะได้ลงจับอึ่งบานนี้ อ่ะฝนตกบางคำพอได้มีน้ำน้อยนึง โอ้หมดน้ำเบิดละ
การโกงไม่แจ่มเหรอ
อืมโอ้โห
ไม่แจ่มมองเห็น
เห็นก็ลงไปทะเลละฮะ
พูดตาน่ะตาป่าน่ะ
โอ้สองโตก็เอาท้อละก็ ปล่อยกันไปสิ โอ้โหขนาดได้จะเพียงเอว โอ้
ผักจะได้มึง
ครบเรียบครบเรียบ
มุดน้ำอีกแล้ว
คนจะได้จะมาวนมากวนเนาะมึง มันไหลมันบกไปเนาะ
โอ้ยเอาบ่ทัน
โอ้ยเหอะหลายไปเนาะ มันว่างอยู่แล้วมันหลายอยู่
เอออึ่งเผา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  นั่นได้อึ่งเผาไข่บักใหญ่เลยทอง
ง้อจับบัดเดียวสองต้น
เฮ้ยว่าแล้ว
ให้แน่เนี่ย เนาะ
เอออึ่งเผาโอ้ไข่เต็มท้องเลย
โอ้ นี่กระปลาสักหยังล่ะ เรือไปอยู่พะลานบ่เห็นหยังนี่
<laughs> คันมันบ่ออกย่างอยู่ตัวหนึง
ยังแล้วเนาะต้องบ่ายอย่างบ่แม่นเลยเอาขึ้นสองได้
คันมันคันบ่ย่างก็แสดงเออมันมีสาม
นี่ดิ
เออ
หมื่นอยู่ยังว่าเนี่ยห่วยมันยังล่ะเว้ย นี่อย่ามองนี่ดิ
ทันหรือเปล่าเหอะ
ทัน ไม่ทันเลย
ไม่น่าทัน
เนี่ยตักตรงนี้ก็เอื้อมไป
ตัวเดียวเนี่ยนะ ด้ามมันสั้นนะต้องทำด้ามใหม่
นั่นก็จะไปถอดด้ามมัน
เอาเทลงเลยปึ๊บ เดี๋ยวจักตัวจักตนโอ้โหเต้นหนีตัวนี้
หัวไว้แท้ โอ้
พูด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 ไปแล้วพูดพูด
อึ่งลาวอีกแล้วอึ่งไทย
เหลือมแห้งเลย
หน่อยเพราะกันปั้นอึ่งลาว
เสียละเบิดละบ่
นี่
โอ้พี่พี่คู่นึงไป ด่ามมันสั่นโพดเว้ย
อีออดอีออดเจ้า
ไม่ได้ลงน้ำ อืม สองตัวเฮ้ย เดี๋ยวตัวใดล่ะนี่ อ่าได้ถึงสอง มันมาตามเสียง มันมาตามเสียง อ่ะ หนึ่งตัว นั่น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 นี่
หน่อย
เอานับบานนี่
ก็ไปงมได้มาแล่นด้วย
นับเบิ่งจักตัว
จับลง ตักมา
อ่ะเดี๋ยวจับ
บ่แล้ว
เออเดี๋ยวค่อยจับเอง
อ๋อ
อ่า หนึ่งสองละ
โอ้ย ย่างติดมือ
สาม
อืม ไวไปนาย คนไวจะตาย
สี่ โอ้มือเหนียวขนาด
อืม น่ะน่ะน่ะ
ห้า หก
ฟังเสียงออกเสียงเขาบ่ได้ยินแล้วบาดจักอื่นห้องอยู่ไส
เจ็ด แปด
อ้อจนจอยเบิดเนาะ
ไปบ่เป็นแล้วเนาะบ่ได้กินเหยื่อ
เก้า
เออ หนาก็ห้องออดออด
สิบ
มันย่างสิจอยแห้ง
โอ้ยของบ่ได้กินเหยื่อเว้ย
สิบเอ็ด อึ่งเผา รอบนี้ได้จักตัว เสร็จละ เบิดละบ่จักเท่เท่หัวหน้าเท่ น่าสิเบิดแล้วล่ะ
น่ะยังออดออดอยู่โกะกระตองท่านแล้วเนาะ
เออเออ เออ
โอ้ไวแท้เนาะ
สิบสองตัว
อืม
รอบนี้ เอาผลงานพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแยกกันครับ แยกอึ่งเผากับอึ่งยางออกจากกันก่อน
เดี๋ยวมันจะแน่นกันตายที่มันโดนยางไอ้นี่
นี่แหละครับผลงานมือนี้ อันนี้อึ่งเผาครับ พี่น้องเอ้ย
หรือเรียก
ไปเผา
เรียกอีกอย่างก็เรียกอึ่งปากขวดเลย
อืม
เฮ้ยตัวนี้อึ่งไข่ตัวนี้
โอ้
อึ่งแม่
นี่ตัวว่าจะดึกถิ่มตัวอยู่หุ่นตัวนี้ นี่เฮ้ยเอาตัวนี้เอานี่นี่นี่เอาต้นอ้วนนี่เอาเอานี่นี่
นะ
เอาตัวจะดึกถิ่มตัวก็ไม่เอานะ
ปาดพอโต
อ้วนดีแม่อึ้งตัวนี้
อึ่งเบิ่งอึ่งตัวนี้
ว่าไปพี่น้องไปอยู่บ่
ไปแล้วเนาะ
บ่
โอ้จะอยู่ทำไมล่ะ
เลาะแถวนี่
เดินแม่งยังแจ้งอะไรตัวไม่ได้ทำอะไรเลยโอ้พรุ่งนี้ไถนาอีกไถนาก็ไม่ยากหรอกนั่งรถ
ยังแต่อ่อนนี่แหละตาย
โอ้ยหวายตัวนี้ช่วงมานั่นบ่เห็นบ่ช่วงเขาลงรถมาต้องยางไปน้ำฝนมันรถไฟงานนะ ก็จะบอกว่าน่ะปูเงี้ยงแบตใส่แต่บ่หอดแต่คนละทาง
อ่ะแยกครับ แยกแยกอันนี้อึ่งกระโดด
เลือกเอาอึ่งนั้นออกง่ายกว่าไปดูเลือกเอาอึ่งหวายออกง่ายอึ่งยางเกี่ยวกับบอกออกเว้ย
เออซ้ำนั่นล่ะบ่ได้ไปเขาบ่ให้ดอก
อ่ะพี่น้อง ได้
โอ้ยตัวนี้
แบงแล้ว อ่า ตัวนี้ก็อึ่งหวาย ตัวนี้อึ่งยาง
โอ้ไม่ เอามากแห้งบ่ตัวใหญ่ๆนั่น
เออ
ว่าโยไอ้พระเจ้าพระรามมันจะหลุ่นนี่แต่ละหัวหน้าก็แม่
อ่า อันนี้อึ่งเผา
โอ้ยว่าโอ้ยจะเกลียดใจ
กะ
ไปจับอึ่งเผาแล้วค่อย
โอ้หลายเติบพี่น้องเอ้ย
นี่ตัวผู้